สวัสดีครับเพื่อนๆกัลยาณมิตรที่ระลึกถึงทุกท่านนะวันนี้น้องเข้ม นะจะพูดเกี่ยวกับเรื่อง นะพระนะพระสงฆ์นะต้องขออนุญาตนะพระสุปฏิปันโนนะพระที่ ประพฤติปฏิบัติชอบนะก็ บทความมาจาก นะหนังสือพิมพ์นะไทยรัฐนะฉบับวันนี้แหละนะวันที่15นะพฤษภาคมนะ2564นะ บอกว่าการที่เรามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งจริงนั้นนะ หาได้ยากในปัจจุบัน ถ้าพุทธบริษัทไม่ศึกษาธรรมวินัย ก็ไม่สามารถที่จะช่วยกันทำนุบำรุงศาสนาให้ดำรงต่อไปได้ การเดินบิณฑบาตเปิดบาตรแล้วมีเงินการหาเงินเข้ากระเป๋าของพระภิกษุจะเห็นได้จากวัดวาต่างๆในยุคปัจจุบัน จะเป็นไปในลักษณะพุทธพาณิชย์ นะชาวพุทธควรรู้ว่าภิกษุนั้นคือ ผู้ขออันประเสริฐ ซึ่งครองตนอยู่ในเพศบรรพชิต ดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยก้อนข้าวของชาวบ้าน จากการบิณฑบาต นะภิกษุมีหน้าที่สำคัญสองประการตามหลักธรรมวินัย คือประการแรก ศึกษาพระธรรม เรียกว่าคันธธุระ ประการที่สองอบรมปัญญาเรียกว่าวิปัสสนาธุระ อีกทั้งมีการขัดเกลากิเลสและรักษากายวาจาใจให้สุจริต ประพฤติปฏิบัติตามสิกขาบทที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงบัญญัติไว้ เป็นเนื้อนาบุญของอุบาสกอุบาสิกา การที่ภิกษุไม่ได้ทำหน้าที่ของตนอย่างถูกต้องและเหมาะสม แต่ไปทำกิจอย่างอื่นที่ไม่ใช่กิจของสงฆ์ เท่ากับเป็นผู้ที่ไม่เคารพยำเกรงต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การล่วงละเมิดสิกขาบทการใช้เดรัจฉานวิชา เช่นทำพิธีต่างๆพิธีแก้บนบนบานร่ายมนต์ขับผีสวดมนต์ป้องกันบ้านเรือนทำพิธีบวงสรวงดูฤกษ์ดูยามดูดวงสะเดาะเคราะห์แก้กรรม นะพิธีเหล่านี้นะหลายอย่างซึ่งทำให้ชาวพุทธเข้าใจผิด เกี่ยวกับคำสอนที่ถูกต้องการแก้กรรมที่ถูกนั้นคืออริยมรรคมีองค์8นะการกระทำเหล่านั้นเท่ากับเป็นการย่ำยีต่อพุทธศาสนา ชาวพุทธส่วนใหญ่ไม่ได้ประโยชน์จากการนับถือพุทธศาสนาอย่างแท้จริง เพราะไม่รู้หลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อไปวัดบางทีก็ได้มิจฉาทิฏฐิกลับมานะเช่นไปถามเรื่องฤกษ์ยามพระภิกษุหรือไปสะเดาะเคราะห์แก้กรรมไปดูดวง เหล่านี้ผิดจากคำสอนทั้งสิ้น มีการประพฤติปฏิบัติทุจริตทางกายวาจาใจ ไม่ละอายชั่วกลัวบาปลุ่มหลงในรูปรสกลิ่นเสียงการกระทบสัมผัสมุ่งแต่ตะเกียกตะกายไขว่คว้าหาลาภยศสรรเสริญ แท้จริงแล้วประเทศไทยคงไม่ใช่ศูนย์กลางพระพุทธศาสนาของโลกอย่างที่เข้าใจกันแล้ว เพราะชาวพุทธไม่ได้รับประโยชน์จากการนับถือพุทธศาสนาแต่อย่างใด จึงไม่มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง คนส่วนใหญ่หาที่พึ่งผิดๆมีพระสูตรบทหนึ่งกล่าวว่า มนุษย์ทั้งหลายเป็นอันมาก ถูกความกลัวคุกคามเอาแล้ว ย่อมถือเอาภูเขาบ้าง ป่าไม้ที่ศักดิ์สิทธิ์บ้าง สวนศักดิ์สิทธิ์บ้าง รุกขเจดีย์บ้างว่าเป็นที่พึ่งของตนของตน นั่นไม่ใช่ที่พึ่งอันทำความเกษมให้ได้เลย นั่นไม่ใช่ที่พึ่งอันสูงสุด ผู้ใดถือเอาสิ่งนั้นๆเป็นที่พึ่งแล้ว ย่อมไม่หลุดพ้นไปจากทุกข์ทั้งปวงได้ ส่วนผู้ใดที่ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งแล้ว เห็นอริยสัจทั้งสี่ด้วยปัญญาอันถูกต้อง คือเห็นทุกข์ เห็นเหตุเป็นเครื่องให้เกิดขึ้นของทุกข์ เห็นความก้าวล่วงพ้นเสียจากทุกข์ และเห็นมรรคประกอบด้วยองค์8อันประเสริฐ ซึ่งเป็นเครื่องให้ถึงความเข้าไประงับแห่งทุกข์ นั่นแหละคือที่พึ่งอันเกษม นั่นคือที่พึ่งอันสูงสุด ผู้ใดถือเอาที่พึ่งนั้นแล้วย่อมหลุดพ้นไปจากทุกข์ทั้งปวงได้แท้